สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เฉลยข้อสอบเคมี Alevel ข้อเขียนปี หกเจ็ด ครับผม ข้อนี้อย่าลืมนะครับ ห้า คะแนนเลยนะครับ <laughs> ใครข้ามเสียดายแย่เลย เขาบอกว่าต้องการเตรียมสารละลายกรดไฮโดรฟลูออริกนะครับ ปริมาณ สี่ ลิตร ให้มี pH เท่ากับ สาม โดยการเจือจางกรดไฮโดรฟลูออริกเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยมวล ความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้ จะต้องใช้กรดไฮโดรฟลูออริกเนี่ยกี่มิลลิลิตรกันแน่นะครับกำหนดค่าคงที่การแตกตัวของไฮโดรฟลูออริกมาให้แล้วมีค่าเท่ากับ สอง คูณ สิบกำลังลบสี่ มา นักเรียนมาดูพร้อมพี่เต้ครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ก็ไฮโดรฟลูออริกเนี่ยเราจำได้นะว่ามันเป็นกรดอ่อน บางคนบอกพี่เต้ แล้วถ้าผมจำไม่ได้ทำไงพี่ <laughs> กลับไปท่อง <laughs> ใครจำไม่ได้กลับไปท่องนะครับ ทีนี้จริงนะครับบ้าต้องกลับไปท่องนะ หรือถ้าไม่ท่องก็ดูเอาก็ได้ มันมีค่า K ก็เป็นกรดอ่อนนะครับไฮโดรฟลูออริกนี่ก็แตกตัวเป็น H บวกกับใคร กับ F ลบนะครับ ตีตารางเริ่มต้นผ่านไปสมดุลนะครับ แล้วก็ เอ่อเราไม่รู้ว่าไฮโดรฟลูออริกเนี่ยเริ่มต้นต้องมีความเข้มข้นเท่าไหร่ เพราะว่าโจทย์มันกำลังถามอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องคำนวณเอาไฮโดรฟลูออริกเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าไฮโดรเจนไอออนกับฟลูออไรด์ไอออนเนี่ยเริ่มต้นเป็นศูนย์แน่นอน แล้วพอปล่อยให้มันเข้าสู่ภาวะสมดุลเนี่ยสารละลายนี้มี pH เท่ากับ สาม การที่มันมี pH เท่ากับ สาม แปลว่าอะไร แปลว่าไฮโดรเจนไอออนณภาวะสมดุลเนี่ยมันเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ pH จำสูตรนี้ได้นะ สูตรนี้ไม่ใช่สูตรลัด สูตรปกติสสวทเลย เพราะนั้น H บวกที่ภาวะสมดุลตรงนี้ก็คือ สิบ ยกกำลังลบสาม ถ้าไฮโดรเจนไอออนตรงนี้เป็น สิบกำลังลบสาม ฟลูออไรด์ไอออนตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบกำลังลบสาม ด้วย เพราะว่าสัมประสิทธิ์มันเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง มันต้องเท่ากันนะครับ ก็แสดงว่าไฮโดรเจนไอออนตรงนี้เพิ่มขึ้นมา สิบ ยกกำลังลบสาม ฟลูออไรด์ไอออนตรงนี้เพิ่มขึ้นมา สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ ไฮโดรฟลูออริกตรงนี้ก็จะต้องเพิ่มขึ้นมา ขอโทษครับ ลดลงไป สิบ ยกกำลังลบสาม เพราะว่าเป็นสารตั้งต้น สารตั้งต้นต้องลดลงนะครับ พอถึงภาวะสมดุลเนี่ยไฮโดรฟลูออริกตรงนี้จะต้องเหลือ x ลบด้วย สิบ ยกกำลังลบสาม แต่พี่เต้เป็นคนคิดเลขช้าต้องขออภัยนะครับ สิบกำลังลบสาม ตรงนี้พี่เต้ขอทำเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ เวลาพี่เต้ไปคิดเลขต่อพี่เต้จะได้คิดง่ายๆ ทีนี้จากข้อมูลตรงนี้พี่เต้อยากจะรู้ว่าเออตกลงแล้วอ่ะ x ตัวนี้มันมีค่าเท่าไหร่กันแน่ เราจะได้รู้ความเข้มข้นเริ่มต้นของไฮโดรฟลูออริก เราจะได้เอาไปคำนวณ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง ซี สอง วี สอง ได้ เข้าใจใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ใช้สูตรค่า K ธรรมดา เค เอ นะครับ มีค่าเท่ากับความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์คูณกันก็คือไฮโดรเจนไอออนคูณด้วยตัวฟลูออไรด์ไอออน พี่เต้เขียนละเอียดให้ดูอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ ส่วนด้วยความเข้มข้นของตัวไฮโดรฟลูออริกตรงนี้นะครับ แล้วแทนค่าทุกอย่างธรรมดาจ้า เค เอ คือ สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ มีค่าเท่ากับตัวนี้คูณตัวนี้ก็คือ สิบกำลังลบสาม คูณ สิบกำลังลบสาม ก็กลายเป็น สิบกำลังลบหก เข้าใจนะลูก ลบสามคูณลบสามเป็นลบหก พี่เต้เขียนอย่างนี้ไปเลยเนาะ save พื้นที่นิดนึง ส่วนด้วยความเข้มข้นเริ่มต้นก็คือ x ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ย้ายข้างธรรมดานะครับ x ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาอยู่ฝั่งนี้ x ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับ สิบ ยกกำลังลบหก หารด้วย สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ ลบสี่ ตัดกับลบหก เหลือลบสอง เศษหนึ่งส่วนสองได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณสิบเอ่อ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบกำลังลบสอง ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ คิดเลขธรรมดา แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ย้ายมา ก็กลายเป็นบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เสร็จเรียบร้อย อันนี้คิดเลขละเอียดให้ดูกับมือนะครับ ทีนี้พอหนูได้ค่า x มาแล้ว ทำยังไงต่อลูก ยังไม่ใช่คำตอบนะ เพราะว่า x ตรงนี้มันคือความเข้มข้นเริ่มต้นของไฮโดรฟลูออริก แต่ไฮโดรฟลูออริกตัวเนี้ยเราได้มันมาจากการเจือจางไฮโดรฟลูออริกเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลความหนาแน่นเท่านี้นะครับ ซึ่งการเจือจางเนี่ยมันต้องใช้สูตรนี้อยู่แล้วแหละ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง แต่ประเด็นคืออย่างนี้ ประเด็นคือ x ที่หนูคำนวณมาได้อะมันคือ ซี สอง มันคือความเข้มข้นสุดท้ายหลังเจือจาง วี สอง หนูก็รู้ว่าโจทย์อยากได้สารละลาย สี่ ลิตร อันนี้หนูรู้อยู่แล้ว โจทย์ถาม วี หนึ่ง ปาคือปริมาตรของไฮโดรฟลูออริกที่เราต้องดูดมา แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือไอตัว ซี หนึ่ง โจทย์ไม่ได้ให้มาเป็นโมลาร์เห็นไหมครับ โจทย์ให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์โดยมวล เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่เต้แนะนำว่าถ้า cofactor มันจะไม่ทันใน สอง นาที ใช้สูตรนี้ไปเลยก็ได้ครับนักเรียน ผมเชื่อว่าทุกคนทุกโรงเรียนเขาสอนกันสูตรนี้เนาะ โมลาร์เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ โมลาร์เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู เหมือนกันก็ดี ไม่เหมือนกันก็ไม่ดีนะครับ <laughs> สูตรนี้ใช้ตั้งแต่นู้นรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้ามั้งนะครับ แล้วก็แทนค่าเลย ซี หนึ่ง ครับ ก็คือความเข้มข้น เริ่มต้นนะครับ ก็ใช้สูตรนี้เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ D หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู พี่เต้ขอลบสูตรทิ้งแล้วแทนค่านะลูก สิบ ก็คือ สิบ นะ เปอร์เซ็นต์ก็นั่นนะครับ โจทย์ให้มาแล้วก็คือ แปดสิบ D คือ density นะครับ โจทย์ก็ให้มาแล้ว หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ของไฮโดรฟลูออริกเนี่ย เอ่อ H เนี่ยพี่เต้จำได้ว่าตัวละหนึ่ง ฟลูออรีนก็พอจะจำได้ว่า สิบเก้า เบ็ดเสร็จรวมกันก็เป็น ยี่สิบ แล้วก็คูณด้วย วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ซี สอง ก็คือเนี่ยครับที่เราได้มาก็คือเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์หก อะไรเนี่ย เอาสีน้ำเงินก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก แล้วก็คูณด้วย วี สอง นะครับ วี สอง เนี่ยน่าจะเป็น สี่พัน บางคนบอกทำไมพี่เต้ไม่ใส่ สี่ ลิตร คือถ้าพี่เต้ใส่ สี่ ลิตรตรงเนี้ย V ตรงเนี้ยมันจะออกมาเป็นลิตร แต่โจทย์อยากได้คำตอบเป็นมิลลิลิตรไง พี่เต้ก็เลยใส่เป็น สี่พัน มันจะได้เป็นมิลลิลิตรไปเลย แล้วก็ได้คิดเลขทีเดียวก็จบได้ไหมครับ แล้วก็คูณเลขครับ พันก็คือถอยจุดไปหลัง สามจุดหนึ่ง สอง สาม หก สี่ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ย้าย ยี่สิบ ขึ้นมาคูณนะครับ ย้าย ยี่สิบ ขึ้นมาคูณ อย่าเพิ่งโกรธพี่เต้นะ พี่เต้พยายามคิดเลข ก็รู้ตัวว่าคิดเลขช้าครับ แต่เขาฝึกฝนทุกวันนะ ผมไม่อาย ผมทำให้เด็กๆดูว่านะ ครูก็ต้องพยายาม เด็กก็ต้องพยายามนะลูกนะครับ มันพยายามทุกคนแหละ นะครับแล้วก็แก้สมการเป็น วี หนึ่ง ครับผมนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้สมการกันนะครับลองดูนะยี่สิบตัดกับแปดสิบเนี่ยเหลือสี่ก่อนสี่ตัดกับยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลือหกหารด้วยสิบคูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า มันคือห้าส่วนสี่มันคือ หนึ่งจุดสองห้า คือห้าส่วนสี่ก็ฟลิปกลายเป็นสี่ส่วนห้าอ่าก็กลายเป็นสี่ส่วนห้า หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ส่วนด้วยห้าสิบ ยี่สิบสี่ส่วนด้วยห้าสิบ ห้า สี่ ยี่สิบห้า แปด สี่สิบได้ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับเลขลงตัวเป๊ะเลยนะครับ วี หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดสี่แปด มิลลิลิตรนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ตอบ ศูนย์จุดสี่แปด ตรงนี้ได้เลยนะครับใช้เวลาเยอะหน่อยในการคำนวณแต่ว่าอย่าลืมว่าข้อนี้ข้อเดียวห้าคะแนนนะครับ <laughs> ห้าคะแนนเลยนะลูกก็ตอบ ศูนย์จุดสี่แปด มิลลิลิตรไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยย้ำกันนิดนึงนะครับว่าถ้าใครที่ใช้สูตรลัดในการคำนวณมันจะได้คำตอบไม่ตรงกันนะครับใครที่ใช้สูตร อะไรนะเอ่อ ความเข้มข้นของ H บวก เท่ากับ square root เค เอ คูณ N นะครับใครที่ใช้สูตรลัดสูตรนี้ความความเข้มข้นของ H บวกคือพี่เต้ทำเป็นทุกแบบสูตรลัดก็ทำเป็น cofactor อะไรทำเป็นหมดนะครับผมเข้าใจนะครับคือใครใช้สูตรลัดอันเนี้ยความเข้มข้นของ H บวกเท่ากับ square root เค เอ คูณ N น่ะหนูจะได้คำตอบไม่ตรงกับพี่เต้พี่เต้จะได้ ศูนย์จุดสี่แปด หนูน่าจะได้ ศูนย์จุดสี่ หรือ ศูนย์จุดห้า อะไรสักอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ไม่ตรงนะครับทำไมมันถึงไม่ตรงเพราะว่าสูตรลัดตรงนี้นะครับมันมีการปัดค่า x มันมีการปัดค่า x สูตรลัดตรงนี้เขาเอา n n คือเขาเอาความเข้มข้นเริ่มต้นมาคิดเลยนะครับเขาไม่ได้ไปหักลบออกจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้คำตอบของเราก็เลยไม่ตรงกันเพราะนั้นใครใช้สูตรลัดตรงนี้พี่เต้คิดว่าสสวทน่าจะตั้งใจดักมาเลยแหละครับนะน่าจะตั้งใจดักมาเลยดูจากค่า K ก็รู้ครับว่าว่าว่าเขาดักสูตรลัดมาแต่ใครที่เรียนสูตรลัดมาแบบเข้าใจเขาก็จะรู้ว่าตรงเนี้ยเขาดักสูตรลัดมาตั้งแต่ค่า K แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาเอานะครับนะทำได้ทุกแบบไม่มีแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีเอาที่หนูถนัดหนูทำคะแนนได้จะได้ไปเรียนในสิ่งที่หนูอยากได้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ